สวัสดีทักทายกันในยามเย็นนะวันนี้น้องกินพาน้องกินออกมาเที่ยวเนาะนี่เป็นไง ว้าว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  ออกมารับอากาศยามเย็นนะครับ โอ้โห ดูดูดู โอ้โอ้ดูนิ้วครับวายอย่าดูนิ้วดิ หิวแล้วเหรอหิวอีกแล้วเหรอ ฮะวันนี้ดูสภาพอากาศฝนวันนี้ตกหนักเลย ตกมาสองสามรอบเลยวันนี้ มีฝนลงเม็ดไหม ไม่มีเนาะ เออ มันมีเหมือนฝนจะตกเนี่ยนะโอ้ยดูหน้าน้องกิดโอ้ยยอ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  นี่เป็นไง หนูเป็น YouTube ป่ะเป็นยูทูบเบอร์ป่ะ ใช่ไหมดูเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม นะโอ้ไปละ ลองมองอีฝากติดตามช่องของกินด้วยนะครับ โอ้ไป เดี๋ยวเรา อ่า โอ้ นั่นท้ายแว่งท้ายแว่งออกมาหาที่ขี้แล้วเว้ยท้ายแว่งเว้ย ฮะ นี่ไป สภาพอากาศของวันนี้นะครับโอ้โหฝนนี้ฝนตกหนัก พา พาเด็กน้อยออกมาเดินเล่น เนาะ เงาเงาเงาโอ้โหนี่เป็นไงครับ อือหือ นะนะดูนะ ฝนตกไหมแอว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  โอ้โห อ่าหยุดก่อน หยุดคลิปก่อนโอ้กด